สวัสดีครับเพื่อนครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทามาซ่อมเครื่องดักยุง ดักยุงตัวนี้ เป็นพัดลมไม่หมุนนะครับ มีไฟติดนะ แมงมาแต่พัดลมไม่หมุนนะครับไปดูพัดลมพังหรือเปล่าครับเพื่อน ต้องแกะมานะ มีแมงไหม แกะออกมาแล้วไอ้ตรงดักยุงก็เอาไปก่อนนี่นะได้อย่างงี้นะ เนี่ยมันจะหมุนหมุนเนี่ยมันไม่หมุนเลยนะครับพัดลมขาดหรือเปล่านะ แกะดูพัดลมเขานะครับ นี่ข้างในเนี่ยแกะออกมามันน่าจะเห็นพัดลมถ้าไม่เห็นแล้วก็แกะไปตรงนู้นนะครับ นี่เนาะ เห็นไหม โอ้ นะครับ เนี่ย อุ้ยลื่นดีจังเลย ทีนี้จะมาวัดดูพัดลมขาดหรือไม่อย่างไรถ้าจะมาวัดดูตรงนี้ มันจะต้องแกะนี่เนาะ นะครับมันจะต้องแกะ ยังไม่แกะดีกว่าเดี๋ยวผมแกะด้านบนนะมาดูพวกสายไฟไปวัดตรงนู้น ถ้ามันไม่ได้แล้วค่อยถอดตัวนี้ออกมานะเพราะว่าถ้าแกะตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าแกะตรงนี้นะ ปัญหามันจะเกิดว่า ถ้าพัดลมมันดีอยู่เนี่ยมันจะต้อง ใส่กลับคืนเข้าไปมันจะลำบากเดี๋ยวแกะด้านบนเลยดีกว่านะครับ เขามีที่ให้หมุนอยู่เนี่ย เนี่ย โอ้สุดยอดมากเห็นไหมเห็นสายไหม นะฮะแล้วทีนี้เอาไงต่อนี่ไงน็อต นี่ครับจัดไป ดูรางไฟเขาดิเพื่อน โอ้เหมือนรางไฟ <laughs> น่ารักดีไป นะครับดูดิ <laughs> โอ้ มีแค่นี้นะ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ หลอดไฟ นี่ติดอยู่พัดลมไม่หมุนก็นี่สายเขาก็ต่อลงไปนู่น เห็นไหมครับ ผ่านสวิตช์มา เส้นหนึ่ง คู่หนึ่งเข้าหลอดไฟคู่หนึ่งไปพัดลมเลย ไม่มีอะไรเลยแกะดูพัดลมพัดลมคงพังแล้วล่ะเดี๋ยวถอดตัวนี้ออกมาเอาพัดลมออกมาวางไว้ตรงนี้เลยนะ <laughs> หมุนดีเลย เอาถอดพัดลมออกนะครับ ตัวนี้ก็ไปที่อื่นมันติดอยู่แล้วหลอดไฟก็เนี่ย แล้วก็นี่ก็แยกออกจากกันนะครับ ดูดิ นี่ เห็นไหม ทีนี้ก็ดูได้เลย นะครับ ต่อไฟเข้าตรงนี้ก็ยังหมุนนะพูดถึงนะครับทีนี้เราก็เอามิเตอร์มาวัดดูนะครับค่าความต้านทาน มีหรือไม่อย่างไรนะพูดถึง มิเตอร์นะครับ มันคงขาดแล้วล่ะถ้าไม่ขาดคงหมุน น่าจะขาดแล้วนะ ลองนะครับ ขาดไหมนะครับ นั่นไงไม่เห็นมีเลย นะฮะ นะครับ พัดลมขาดนะครับทีนี้ก็ทำการแกะออกมานะครับ แกะออกมามันแกะยังไงได้บ้างล่ะก็น่าจะต้องเป็นน็อตนี่ครับ นี่เนาะ แล้วก็เอาพัดลมมาก็จะวาง แจ๋ว แกดูเนาะ ขาดแน่ๆล่ะลวดมันเนี่ย แต่ก็สวยนะพูดถึงนะเพื่อนดูดิสวยดิ เนี่ยมองเข้าไปไม่เห็นมันดำเลยนะ เว้ยแกะออกมานะครับ นี่เนาะ เห็นไหม โอ้ นะครับ เนี่ย อุ้ยลื่นดีจังเลย ทีนี้จะมาวัดดูพัดลมขาดหรือไม่อย่างไรถ้าจะมาวัดดูตรงนี้ มันจะต้องแกะนี่เนาะ นะครับมันจะต้องแกะ ยังไม่แกะดีกว่าเดี๋ยวผมแกะด้านบนนะมาดูพวกสายไฟไปวัดตรงนู้น ถ้ามันไม่ได้แล้วค่อยถอดตัวนี้ออกมานะเพราะว่าถ้าแกะตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าแกะตรงนี้นะ ปัญหามันจะเกิดว่า ถ้าพัดลมมันดีอยู่เนี่ยมันจะต้อง ใส่กลับคืนเข้าไปมันจะลำบากเดี๋ยวแกะด้านบนเลยดีกว่านะครับถ้ามันเสียยังไงค่อยแกะในส่วนนี้ออกมา ถอดสายนะ นี่เนาะ เอามันออกมานะครับก็น่าจะหมุนหมุนออกมาละนะครับ เขามีที่ให้หมุนอยู่เนี่ย เนี่ยโอ้สุดยอดมากเห็นไหมเห็นสายไหม นะฮะแล้วทีนี้เอาไงต่อนี่ไงน็อต นี่ครับจัดไป ดูรางไฟเขาดิเพื่อน โอ้เหมือนรางไฟ <laughs> น่ารักดีไป นะครับดูดิ <laughs> โอ้ มีแค่นี้นะ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ หลอดไฟ นี่ติดอยู่พัดลมไม่หมุนก็นี่สายเขาก็ต่อลงไปนู่น เห็นไหมครับ ผ่านสวิตช์มา เส้นหนึ่ง คู่หนึ่งเข้าหลอดไฟคู่หนึ่งไปพัดลมเลย ไม่มีอะไรเลยแกะดูพัดลมพัดลมคงพังแล้วล่ะเดี๋ยวถอดตัวนี้ออกมาเอาพัดลมออกมาวางไว้ตรงนี้เลยนะ <laughs> หมุนดีเลย เอาถอดพัดลมออกนะครับ ตอนนี้ก็ไปที่อื่นมันติดอยู่แล้วหลอดไฟก็เนี่ย แล้วก็นี่ก็แยกออกจากกันนะครับ ดูดิ นี่ เห็นไหม ทีนี้ก็ดูได้เลย นะครับ ต่อไฟเข้าตรงนี้ก็ยังหมุนนะพูดถึงนะครับทีนี้เราก็เอามิเตอร์มาวัดดูนะครับค่าความต้านทาน มีหรือไม่อย่างไรนะพูดถึง มิเตอร์นะครับ มันคงขาดแล้วล่ะถ้าไม่ขาดคงหมุน น่าจะขาดแล้วนะ ลองนะครับ ขาดไหมนะครับ นั่นไงไม่เห็นมีเลย นะฮะ นะครับ พัดลมขาดนะครับทีนี้ก็ทำการแกะออกมานะครับ แกะออกมามันแกะยังไงได้บ้างล่ะก็น่าจะต้องเป็นน็อตนี่ครับ นี่เนาะ แล้วก็เอาพัดลมมาก็จะวางไว้มันก็มาพร้อมใบพัดใบพัดก็คงจะไม่ต้องดึงออกนะแล้วค่อยมาแกะดูในส่วนของตรงนี้มันจะมีฟิวไหมหรือว่าลวดเขาจะขาดหรือไม่อย่างไรนะครับ แจ๋ว แกะดูเนาะ ขาดแน่ๆล่ะลวดมันเนี่ย แต่ก็สวยนะพูดถึงนะเพื่อนดูดิสวยดิ เนี่ยมองเข้าไปไม่เห็นมันดำเลยนะ เว้ยแกะออกมานะครับ ผมได้ดำเนินการแกะออกมาแล้วนะครับด้วยการทนุถนอมมานะครับ กลัวลวดเขาจะขาดด้วยอะไรด้วยนะครับตัวนี้คือฟิวนะครับขาวๆเนี่ย ดูนะครับลวดเขาสวยงามนะครับไม่เป็นไรนะมันไม่ได้ดำนะฮะ แต่ทีนี้มันก็จะมีฟิวความร้อนอยู่ตรงนี้ อันนี้เนี่ยโอ้ขาดซะเนาะขาดซะเนาะ อาจจะขาดนะครับนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง ดูฟิวแล้วก็ฟิวขาดหรือไม่อย่างไรแล้วก็ผมจะลองวัดค่าความต้านทานดูนะครับ เพื่อนๆครับไม่เหนือความคาดหมายครับฟิวตัวนี้ได้ขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ2 แอมป์นะครับ135 องศาซีนะเพื่อนตัวนี้ขาดนะครับ ผมได้ตัดออกมาแล้วก็ลองดูนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวต้องดำเนินการนะครับต่อตรงนี้เข้าไปนะครับ คือบัตรกรีเข้าหากันเพื่อ ยังไม่ต้องใส่ฟิวนะครับช่วงนี้เดี๋ยวตอนนี้ใส่เข้าไปก่อนไอ้บัตรกรีสายเส้นนี้กับนี้เข้าหากันก่อนนะครับแล้ววัดดูค่าความต้านทานนะครับ เพื่อนครับผมได้ดำเนินการแบบนี้ครับเพื่อนต่อตรงนะครับในส่วนของ จุดนี้นะครับซึ่งปกติผ่านฟิวนะครับ ฟิวส์ตัวนี้ขาดนะครับ ทีนี้ต่อตรงแล้วนะครับ ทีนี้ใช้งานได้ไหม หรือว่าเราจะลองวัดค่าความต้านทานของลวด ขดลวดนี้ดูนะครับ มีแล้วนะครับ แต่ก่อนไม่มีนะทีนี้มีแล้วนะครับ นะครับ แล้วทีนี้หมุนจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าหมุนได้หรือไม่อย่างไรนะ ทีนี้เอาปลั๊กไฟนะครับ มาลองดูฮะ ดูว่าหมุนได้ไหมนะครับ ถ้าหมุนได้ก็แจ๋วเลย ถ้าหมุนไม่ได้ก็โอ้โหไม่ไหวนะครับ มีค่าความต้านทานแล้วนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ โอ้หมุนได้นะครับ ไม่โหลดกระแสมากเลย เอาหมุนได้นะครับ หมุนได้ ทีนี้ก็หาฟิวมาใส่นั่นเพื่อนนะดำเนินการเอาฟิวมาใส่นะครับ นี่หมุนได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ใส่ฟิวส์นะครับ ฟิวส์ตัวเดิมขาดนะครับ ใส่ฟิวส์ เพื่อนๆผมคิดว่ามันต้องเป็นอะไรที่สุดยอดแน่ๆ เห็นไหมเห็นไหม ใส่ฟิวส์เข้าไป บางคนบอกว่าต่อตรงได้ไหมช่างวิทย์ต่อตรงได้ครับ เครื่องทำงานได้ แต่ถ้าเกิดว่าลวดเขาร้อนมา มากกว่าอุณหภูมิที่ตัวฟิวส์เขากำหนดเนี่ย ลวดเขาจะไหม้นะครับ แล้วก็เสียหายหนักเลยนะครับ เพื่อนครับ ฟิวส์แบบนี้เขาจะมีการทำงานแล้วก็มีคุณสมบัติ อยู่2อย่างเลยนะครับ กระแสเกินก็ตัดนะครับ และอีกอย่างความร้อนเกินก็ตัดด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ผมก็เลยจะต้องเอาฟิวส์ตัวนี้นะครับ ไปสัมผัสกับลวดนะครับ หากว่าลวดเขาร้อนขึ้นมานะครับ เกินอุณหภูมิที่ตัวฟิวส์กำหนดไว้นะครับ ฟิวส์เขาก็จะขาดนั่นเอง ตอนนี้มี2อย่างนะครับ คุณสมบัติ2อย่าง กระแสเกินขาดนะครับ ความร้อนเกินขาดด้วยนะครับ ผมว่ามันต้องเป็นอะไรที่สุดยอดแน่ๆนะครับนะ การทำแบบนี้นะฮะ เพราะว่าตัวนี้นะครับเขาก็มีโอกาสที่จะร้อนได้ด้วยนะครับ ก็เนื่องจากว่าเขาจะต้องมีเนี่ยครับ ไปพันไว้ แล้วก็มีพลาสติกครอบไว้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วเป็นพัดลมนะ พัดลมที่มีการระบายอากาศลงมาด้านนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อเกิดการครอบไว้แบบนี้แล้วเนี่ย อุณหภูมิที่เกิดขึ้นสะสมเนี่ยจะต้องเยอะนะครับ เพราะว่าในส่วนของเครื่องกินยุงนี้นะครับ เครื่องกำจัดยุงกำจัดแมลงเนี่ยครับ เปิดตั้งแต่ตะวันตกดินจนถึงสว่างของอีกวันนะครับ การใช้งาน 10 ถึง 12 ชั่วโมงในแต่ละวันนะ บางทีลืมไปถอดปลั๊กลืมไปปิดไม่ได้ใช้สวิตช์อัตโนมัติแบบนั้น ก็ทั้งวันทั้งคืนบางครั้งบางทีไม่ได้ไปดูเลยเพราะว่าก็มันมองไม่เห็นแสงมันนะ ไม่รู้มันทำงานหรือไม่ทำงานก็ลืมไปบางทีก็เสียบไว้เลยนะครับก็เป็นแบบนั้น ฉะนั้นแล้วนะครับมันจะต้องมีอุปกรณ์ป้องกันขดลวด กันขดลวดไหม้นะครับก็จะเป็นฟิวส์ประเภทที่ อุณหภูมินะฟิวส์อุณหภูมิแบบนี้แหละนะครับ ต่อตรงได้หมุนได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าความร้อนมากมันจะไหม้แล้วมันก็จะเสียหายมากมายกว่าที่มันจะเป็นอยู่นี่นะครับ หากแม้นว่านะครับ เครื่องนี้พัดลมตัวนี้ไม่มีฟิวส์ตัวนี้มาผมก็คงจะต้องได้พันลวดใหม่นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่มันยุ่งยาก ยุ่งยากกว่าการที่จะเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมตัวนี้ใหม่ ด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อนครับ ฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนนี้ก็ดำเนินการในส่วนฟิวส์ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ก็ใส่ฟิวส์เข้าไปเพื่อความคักตัวเดิม 2 แอมป์นะครับผมใส่ 3 แอมป์นะครับอยู่นั่นนะครับ ความร้อนตัวเดิมอยู่ที่135องศา C นะครับ พอดีตอนนั้นเป็น135องศา C เช่นเดียวกันแล้วก็ค่าแอมป์เป็น3แอมป์นะครับ จัดไปนะครับ เพื่อนๆครับเพื่อนๆดูสิครับ นี่1ชั้นแล้ว นี่อีกชั้นนะครับ ลมไม่ได้ผ่านขดลวดโดยตรงนะครับลมมาระบายความร้อนแถวนี้นะครับ อุณหภูมิในลวดสูงแน่นอน ใช้งานต่อเนื่องนะครับ นะมันเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ ประกอบเข้าลองการหมุน ติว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 มันต้องสุดยอดแน่ๆเลย แล้วทีนี้แล้วก็เสียบปี โอ้หมุนแล้วโอ้ลมแรงมากสุดยอดมากโอ้สุดยอดมากเลย นี่นะประกอบเข้าไปครับทีนี้ได้ละ อันนี้ก็ดำเนินการประกอบเข้า เปิดเครื่อง ลมก็หมุน ไฟก็ติดไฟเป็นแบ็คไลท์อยู่ข้างในเนี่ย และไฟตัวนี้เนี่ย มันก็จะล่อแมลงมาบินเข้ามาข้างในเนี่ยพอบินเข้ามาข้างในปุ๊บพัดลมก็ดูด ดูดแล้วก็ไปไหนก็มานี่ ก็เข้ามานี่ เฮ้ย อันนี้ก็ตามมาทำไมอ่ะ น่ารักมากเลยสงสัยมากินแมงแต่เมื่อคืนเดี๋ยวกลับไปนะ กลับไปอยู่บ้านนน มาแบบนี้ถ้าอยู่นี่แย่เลยนะเมียเข้าใจผิดคิดว่าไปมีเมียน้อยเนี่ยแย่นะเนี่ย จิ้งจกอย่าไปเอาออกครอบครัวเขาอยู่นู่น กลับมาตัวนี้มาซ่อมมากลับไปครอบครัวหายอีกวุ่นวายไปหมด กลับไป นะครับนี่ก็ซ่อมเสร็จไปที่เรียบร้อยนะ ช่างวิทย์เลิงนกทาก็เลยเล่าให้เพื่อนฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องลาจากไปละ สวัสดีครับ
Ya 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 ya.